นี่คือปั๊มเก่ามือสองนะครับท่านผู้ชม นี่คือหน้าแปลนเก่า ที่เราถอดออกมาตะกี้ไง เดี๋ยวจะถอดออกจะเปลี่ยนใหม่ เป็นหน้าแปลนบอร์ดปิดตายเลยนะแบบเนี้ย แต่เราต้องหาโปรแกรมใส่อันนึงนะ คือโปรแกรมมันดีๆหน่อย อันนี้ก็ลงล็อกของมันพอดีเลยแต่เราไม่เอามันขาด มีเยอะแยะหลายอัน ไม่เลือกเอา โอเคนี้สำหรับการปิดหน้าแปลนตัวที่เราไม่ใช้ของปั๊มน้ำนะ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มเล็กปั๊มใหญ่มันก็ทำได้เหมือนกันหมด ง่าย ง่ายนิดเดียว แค่นี้เอง สำเร็จเสร็จงานสำหรับการปิดรูปั๊มน้ำ ถังปั๊มน้ำที่เราไม่ใช้นะ แล้วเราก็เปิดน้ำใช้ตามปกติได้ต่อไปเรื่อยๆ